สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม พบกับผมเช่นเคยครับผมบ่าวแพร่ครับผม วันนี้ในเลิกย่ำ เลิกงามย่ำดีนะครับเนาะเกี่ยวเข่าครับผม ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับผม เริ่มต้องการเกี่ยวแล้วครับ เอาเบิ่งครับว่ามื้อนี้ หาอะไร สิได้จักอุ้มนะครับเนาะ เราติดตามมึงครับว่าหาไร จะได้กี่อุ้มนะครับเนาะ ครับ ลงเดียวเลยลงเกี่ยวได้แปลงแรกอยู่เลยครับ อ่าหนึ่งแปลง ปีที่แล้ว ได้อยู่ อ่า อุ้มกว่าๆครับ ปีนี้ รอเบิ่งครับว่าจะได้ จักอุ้มนะครับเนาะ รถเกี่ยวคูโบต้า ที ซี เจ็ดสิบ จี ครับผม นะครับ ปากเปลี่ยนใหม่นะครับเด้อ ปากใส่ปากร้อย ร้อยแปด หนึ่งศูนย์แปดปากกว้างสามเมตรกว่า นะครับเนาะ ครับ ก็ครับเขาก็ว่า งามปานใดก็จะพอได้อยู่ครับ นะครับประมาณนี้นะครับ รอติดตามเบิ่งครับผม แปลงนี้จะเกี่ยวไปขายเลยนะครับเด้อ เกี่ยวขายเลยบ่ได้บ่ได้ไอ้ ตากครับหาบนตากบ่ได้ จำใจก็ต้อง เกี่ยวขายนะครับเนาะ นี่ครับ ข้อเลด เกี่ยวดัน ครับเนาะนะครับ นะครับปาก ปากใหญ่มาก เก็บตกขังแค่หน้าให้ ลูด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 ไป ครับว่าเดี๋ยวผมจะไปเก็บเก็บเขาทาง เกี่ยวเขาทางนะครับเนาะ ฝากพี่น้องเขาเบิ่งแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำเลยครับเด้อ ทางไหนเกี่ยวเขาแล้วก็คอมเมนต์มาได้ครับผมราคาเขาดีบ่ ลองลองมาเบิ่งนะครับเนาะว่าราคาเขาดีบ่ดีนะครับเนาะ นี่ราคาเขาปีนี้ก็สิบเอ็ดบาทก็กว่าครับสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทนะครับเนาะ ก็ได้ขายครับ สร้างมันครับผม อยู่ที่เจ็ดปฏิเกียวมันเบิดก้อนน่ะ แต่นี่ มาลุ้นว่าจะได้สองอุ้มบ่ นะครับเนาะ มาเบิ่งว่าจะได้สองอุ้มบ่เขาบ่ได้หนาปานใดนะครับเนาะ นะครับ ถ้าได้สามอุ้มนี่ว่าสุดยอดแล้วครับ ผมคาดการไว้ประมาณสามอุ้มนะครับเนาะ แต่ที่ถึงบ่ถึงนี่ก็ บ่บ่รู้นะครับเนาะรอติดตามเบิ่ง ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เขาก็สุกแห้งแล้วครับเหลืองคักแล้ว เดี๋ยวรอฟังพูนจะไปเกี่ยวกันครับอีกมือสองมือนี่แหละครับ หาบนตากว่าได้ก็เกี่ยวขายมันหมดพี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ เป็นโรคแนวเป็นโรคแนวเขาก็ได้โอ้ แตกจังใด เจ็ดสิบใส่ปากร้อยแปดพี่น้องลองเพียง เขาตรงกลางมันบ่ค่อยหนาครับ หนาแต่ข้างๆ นะครับเนาะ มาลุ้นเบิ่งกันว่าจะได้หลายให้น้อยๆที่หมู่หรือสิจา หรือสิจั่งใดนะครับเนาะ รอเบิ่งครับ นะครับคันเข้าบางเพิ่นก็แล่นเอาแล่นเอาได้เลยอะ แดดดีแป๊บเดียวก็สุกครับเขา สีเดียวแล้วครับแปลงแรก เขามันบ่หนาครับเพิ่นก็แล่นเอาคราวเดียวครับ ก็ประมาณนี้ครับเขา บ่หนาบันไดครับแต่ว่าเม็ดดีครับ นะครับเนาะ ประมาณนี้แหละครับ คนถามว่าใส่ปุ๋ยยังไงครับก็ที่เคยบอกไปก่อนนี้แหละครับว่าปุ๋ยสูตรยังนะครับเนาะ คนจะมาเทใส่รถก่อนเกี่ยวแรก นะครับเนาะ จะได้น้อยได้หลายก็รอติดตามนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเนาะ จะขึ้นแล้วเปิด เสร็จแล้วครับแปลงแรก เหลืออีกสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าแปลงครับผม ครับเนาะ เราติดตามมึงนะครับนะผม รถขนก็พร้อมแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ